ว่าจะมีน้ำไหม เจ้าเที่ยวเราอะไรไหม เจ้ากล่องแม่ ไปกด
ถ้าไปหัวหินอย่าลืมแวะไหว้องค์พระปฐมเจดีย์ด้วยนะมัน อ๋อถ้าเผื่อไปเส้น เอ็ม แปดสิบเอ็ด ใช่ไหม นี่ก็เต้นนี่ก็เต้นดูดูดู ดวนยาเต้น เต้นสุดคูณว่ะงง อยากได้ซื้อก่อนไปงานค่ะรีบขายทันไหมคะอยากได้ซื้อ
เสื้อ
เสื้อเหรอ
มันยังไม่เสร็จละสิ
อืม ซื้อกระเป๋าไว้ให้สองสาวแต่เสียดายสามเอ็ดติดธุระไปไม่ได้ ลูกเกดให้อ้วนได้ไหม
ลูกเกดหมายถึงเป็นผลไม้เหรอ
อ๋อถ้าถ้าเผื่อจะซื้อนี่ไงผลไม้อบแห้งอ่ะ ของยี่ห้ออะไรนะอันนั้นซันอะไรนะซันคิสใช่
เออสัน
ซันคิสเป็นผลไม้อบแห้งอบแห้งของซันคิสซื้อมาได้ลูกสาวชอบ แต่ไม่ซื้อก็ได้นะเดี๋ยว เดี๋ยวคิดว่าแบบเราแบบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แต่จริงๆคือมาก็ดีใจแล้วทุกคนมาแบบ มาเชียร์ อ่ะทำไมหนูกลับด้านนะลูกแล้วจะกดดูได้เหรอคะ ทำไมลองแควกแควกแควกล่ะ คุณตูตาบอกว่าเพิ่งมาเองใช่แต่เรากำลังจะไปแล้ว วันนี้อัญญาสอบผ่านรู้ว่าเอลิซาเป็นคนอิตาลีค่ะ เวสเกตอ่ะโอเค
เอ้ยไม่ดึงงั้นค่ะเดี๋ยวมันดีดค่ะ
วันนี้กระโปรงน่ารักเนาะมีคนชมนะ บอกว่าชุดน่ารัก กระโปรงของใครซื้อมา
ไม่รู้
ของแต่ไม่มียี่ห้อบอกใช่ปะ
มีเหมือนกันนะ แต่เราไม่รู้จักยี่ห้อนี้ไม่คุ้น
ไม่ได้ สีม่วง สีม่วงอีกแล้ว
นี่รองเท้ารองเท้าอัญญา
One, two, three, four, five, six, seven.